จากคลิปที่พาไปช้อปปิ้งชุดที่เวียดนามเมืองโฮจิมินห์นะคะ คลิปนี้นะคะฝนจะพาทุกคนมา unbox กันว่า แต่ละชุดที่ได้มาเนี่ยมันมีชุดอะไรแบบไหนบ้าง
ตอนนี้เราถึงห้องกันแล้วนะคะทุกคนและนี่ก็เป็นกองเสื้อผ้าที่ไปช้อปปิ้งมาวันนี้มันมีทั้งถูกทั้งแพงแต่ของเวียดนามส่วนมากก็คือมีแต่ตัวน่ารักน่ารักเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ก่อนที่จะเก็บลงกระเป๋าว่าวันนี้ฝนได้ชุดอะไรมาบ้าง นี่มานั่งถ่ายที่วิวห้องเลยนะทุกคนฝนจองมาแบบสามห้องสาม type เลยนะคะ แต่ว่าขอแบบเป็นวิวแบบแบบวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยใครที่มาพักก็แนะนำนะน่ารักมากเป็นวิวแบบวิวสวยเลย ตัวแรกทุกคนกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงแบบ feel feel อ่ะมีราคาหลักร้อยนะฝนจำไม่แม่น อันนี้น่าจะประมาณสามร้อยหรือเปล่าเออส่วนมากอะเสื้อผ้าเวียดนามอะทุกคนเขาจะทำเป็นเหมือนตัดเป็นของแบรนด์เขาเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าดีมากโหชุดนี้ก็คืออลังการมากทุกคนดูนี่ ผ้าอย่างหนาเลยน่ารักมากอันนี้สวยไม่ใช่แค่ของแม่ได้เยอะนะ ของลูกก็ได้เยอะนะคะ วันนี้เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเสื้อเพราะว่าตอนแรกซื้อกระโปรงอันนี้มาแล้วไงทุกคนเนี่ย ก็เลยไปเจอเสื้อสีเดียวกันแล้วแบบน่ารักเข้ามาอีกมีลูกไม้เหมือนกัน พอราคาสองแสนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยราคาสองแสนสี่หมื่นสองแสนสี่หมื่นดองนะคะ ก็ตกประมาณเท่าไหร่นะตาล สองแสนสี่หมื่นดองประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ยนี่สวยงามใครอยากได้ก็มาพีกับฝนต่อได้นะ ตอนนี้ฝนทำไปแล้วนะคะ สวยมากทุกคนแล้วราคาดีมาก อันนี้เป็นชุดแบบชุดเดรสยาวๆ อารมณ์ประมาณนี้คืออลังการมากชอบ เชิ้ตตัวนี้ทุกคนคือชอบมาก เราก็อยากได้อะไรที่แบบเสื้อเชิ้ตตัวเล็กเนี่ย แล้วก็คอเป็นคอวี แล้วก็ตรงชายเสื้อพอดีกับขอบกางเกงยีน อันนี้คือชอบ perfect แล้วเจอแบบเหมือนขุมทรัพย์ทุกคน ตัวนี้สวยมาก เป็นเดรสแบบ เจ้าหญิงสุดๆ มันมีแบบทรวดทรงองค์เอวอะทุกคนดูนี่นะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นเอวแบบเอวแบบเอวสวยเลยแล้วราคาสองร้อยสองสองร้อยกว่าบาทสองร้อยบาท แล้วก็ตัวเนี้ยแบบโอ้โห อารมณ์แบบสาวหวานๆนะคะ เป็นทรงอย่างนี้ ด้วยชุดนี้นะคะ ที่เวียดนามตัวเนี้ยชุดเนี้ยชุดแบบเนี้ยกำลังเป็นกระแสเหมือนที่ฝนใส่อยู่อะค่ะตรงที่อารามแล้วแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบต้องซื้อกลับเลยอะอันนี้จะบอกว่าน่ารักทุกตัวนะคะร้านเนี้ยราคาตัวละประมาณตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดองนะคะ เนี่ยน่ารักมากแบรนด์นี้เผื่อใครที่มาเที่ยวเนาะชื่อแบรนด์มิกิ ผ้าไม่คันเลยนี่นะคะ สวยมาก เอามาใส่คู่กันกับเสื้อตัวไหน เสื้อเสื้อโค้ทเสื้อสูทอะทุกคนไม่ใช่เสื้อเสื้อโค้ทแต่ว่ามันใส่แบบหน้าร้อนได้เลยนะคะ ตัวสุดๆเลยสีชมพูหวานมากแบบกางเกงวอร์มดูเชือกมันดูเชือกผูกเขาเก๋มากกางเกงยีน คือจะบอกว่าเป็นกางเกงยีนที่ตามหามานานมากทุกคนมันเป็นผ้าบางๆที่ใส่แล้วมันไม่หนักแล้วมันรู้สึกสบายอันนี้ฝนชอบมากปกติฝนเป็นคนที่ชอบใส่ยีนอยู่แล้ว แต่ว่ามันหายีนที่ถูกใจยากมากมันหายีนที่จะเป็นแบบผ้าบางๆไม่เจอส่วนมากมันจะเป็นหนาแล้วมันก็อึดอัดแต่อันเนี้ย สวยมากก็เลยเอามาสองสีเลยนะคะเป็นสองสีสีเข้มเลยนี่แล้วก็อ่ะมีสีขาวมาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นชุดประมาณนี้เป็นกับเป็นเป็นแบบไซส์ S ที่แบบชอบมากเลยเป็นคอวีแค่นี้ไม่พอใช่ไหม อ๋อนี่ไงเป็นกระโปรงแบบเสื้อแบบน่ารักอันนี้มีมาพร้อมกางเกงด้วยนะคะ พอใส่เข้าไปจริงๆก็ใส่ได้แล้วจะเย่ เสื้อสีชมพูหวานเจียนี้หรือเปล่าหรือว่าวาเลนเซียนะคะอันเนี้ยมันจะเป็นแบรนด์คล้ายๆแบรนด์ซากะของไทยอะค่ะที่เป็นเย็นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นลายแบบหืมอลังการอันนี้บอกเลยเย็น มาง่ายนะเวียดนามอ่ะมาเที่ยวง่ายด้วย ของ Dear George Dear George คือเป็นแบรนด์ของเขาเองสวยหลายตัวมาก เชิ้ตเข้ารูปแล้วเนี้ยปล่อยออกคือคืออันเนี้ยสวยมากแล้วสีสวยมากแบรนด์อันนี้เลยนะทุกคนใครมาแล้วชอบลุคแบบสวยหรูดูแพงลุค elegant ฝนแนะนำเลยว่าแบรนด์นี้ต้องเข้านะ สวยทุกตัว อันนี้ฝนเอามาเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงแบบ น่ารักมาก นะ แล้วดูตัวนี้ ตัวนี้คือเห็นแล้วแบบเหมือนเจอเนื้อคู่เหมือนชอบมาก กางเกงสวยมาก เป็นกางเกงวิงวิงเอสีดำเรียบเรียบ cutting ตามอะไรของเขาอะเนี่ยแนวเวียดนามจริงๆทุกคนถ้าเซ็กซี่ก็เป็นแนวเซ็กซี่แบบเซ็กซี่แบบน่ารัก มันก็จะเป็นเซ็กซี่แบบเซ็กซี่แบบน่ารัก น่ารักมาก ของคอของคอเป็นเสื้อเสื้อกล้ามสีแดงอะไรเงี้ย โอ้โห เก๋มากสวย นี่เป็นสาวคอสั้นนะฝนแนะนำเลยว่าควรใส่อะไรที่มันเป็นคอวีแบบเนี้ย เราก็ชอบมากเลยตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อเสื้อยืดเท่ๆ ก็เลยซื้อให้เอย่าเป็นพวกกางเกงยีนเนี่ยค่ะมา กางเกงยีนแบบเด็กผู้หญิงเนี่ยมีแบบเอวสูงอย่างนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เวียดนามเที่ยวง่าย อาหารถูก เดินทางง่าย แล้วก็การช้อปปิ้งอะไรก็คือดีงามหมดเลย อืมใกล้ๆด้วยนะคะ บินจากกรุงเทพมามาที่เนี่ย ที่เวียดนามเนี่ยแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งแค่นี้เอง แล้วเอาไว้ฝนทำคลิปมาฝากอีกนะคะ